สวัสดีครับ พบกับ King IT นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ Router Wi-Fi นะครับ NETGEAR รุ่น RAX10 นะครับ อุปกรณ์ Router Wi-Fi รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น มาตรฐาน Wi-Fi AX นะครับ หรือเรียกว่า Wi-Fi 6 นะครับ ก็จะเป็นมาตรฐาน Wi-Fi ล่าสุดนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับผม ใครที่จะเจอปัญหานะครับ Wi-Fi เล่นแล้วหลุดนะครับเรียนออนไลน์สะดุดนะครับ speed ต่ำกระตุกนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ โดยอุปกรณ์นะครับ ด้านหน้าของอุปกรณ์นะครับ ก็จะ แสดงสถานะการทำงานนะครับ ก็จะเป็นไฟสถานะการทำงานครับผม ในส่วนด้านหลังอุปกรณ์นะครับ ก็จะมี1พอร์ต INTERNET นะครับ หรือว่าพอร์ต WAN นะครับ และจะมีอีก4พอร์ตนะครับ เป็นพอร์ต ใช้งานนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับผม ส่วนด้านใต้อุปกรณ์นะครับ ก็จะระบุชื่อ Wi-Fi นะครับ และรหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ มาให้อย่างครบครันนะครับ สะดวกในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนใช้งานและหลังใช้งานว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนใช้งานผมก็จะทดสอบนะครับ Wi-Fi ที่เป็น AC ก่อนนะครับ ทดสอบใช้งานก็ได้ไม่เกิน 700 เมกะบิตนะครับ INTERNET ที่ได้มานะครับ ในส่วนของค่าอัปโหลดก็ปกตินะครับ ทีนี้เรามาดู Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi AX นะครับ มือถือของผมนะครับ ที่ใช้ทดสอบที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐาน Wi-Fi AX เหมือนกันนะครับ speed ที่ได้ถึง 900 เมกะบิตเลยทีเดียวนะครับ หมดปัญหาการเล่นแล้วกระตุกหรือใช้งานไม่ได้แน่นอนนะครับ สนใจสินค้าและบริการติดต่อเราได้ท้ายคลิปเลยนะครับ ติดต่อได้ที่ Line Official ของ King IT ศูนย์บริการทั้ง 22 สาขาของ King IT ได้เลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ